สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เขามาติดตามรับชมแนวทางจ้า สวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าด้วยจ้า ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตามจ้า ขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์เนาะจ้า มาพบกับแนวทางหวยฮานอยแยกน้อยจ้าสามน้อยพิเศษปกติแล้วก็ วี ไอ พี จ้าอ่าสำหรับแนวทางฮานอยแอดจอยลงให้สองสูตร สูตรแรกคือมัดรวมสูตรสองคือแยกหน่วยเนาะจ้าอ่าพี่น้อง เอฟ ซี หลายคนหลายท่านอาจสิอ่ามักชอบบ่คือกันเนาะจ้าบางท่านก็อาจสิมักสูตรมัดรวมแต่พี่น้อง เอฟ ซี บางคนบางท่านก็อาจสิชอบอ่ามักสูตรแยกหน่วยเนาะจ้าการคำนวณหาเลขเด่นฮานอยมัดรวมกับเลขเด่นแยกหน่วยอันนี้คือเลขเด่นอาจสิบ่คือกันเนาะจ้าเพราะฉะนั้นก็อย่างที่แอดจอยเคยอธิบายไปเนาะจ้าว่ามักสูตรใดก็ตามสูตรนั่นจะบ่จำเป็นต้องไปตามถูกสูตรถูกตัวเด้อจ้าเด้ออ่าสำหรับผลฮานอยของมือว่านจ้าสูตรแยกหน่วยสำหรับผลสรุปสามหน่วยหน่วยพิเศษเด่นอยู่ที่สี่กับหกวิ่งลูดจ้าสำหรับหน่วยพิเศษนี่แนวทางของเราผ่านไปเนาะจ้าผลออกศูนย์ หนึ่ง สาม เก้า ศูนย์สำหรับรอบปกติจ้าแปดกับสามวิ่งลูดสำหรับผลจะบนออกแปด สอง ห้าเด่นแปดวิ่งลูดแปดของเฮาหน่วยปกติมาในหลักร้อยเนาะจ้าสำหรับรอบปกติเนาะอ่าแปดสองตัวเน้นเต็มเต็มหลักร้อยหลักสิบเนาะจ้าใส่วิ่งสองตัวหลังรอบปกติออกสามสี่โอ้โหสุดปังมาตรงๆสามสี่แถมเป็นตัวเน้นเต็มเต็มอือหือมาเล็กพี่น้องได้อีกสามสี่เด่นสามวิ่งรูดสามของเฮามาจ้ารอบปกติสำหรับรอบ วี ไอ พี จ้าเก้ากับหกวิ่งลูดสำหรับผลจ้าบนออกหนึ่งเก้าเก้าโอ้โหมือนี่หกชนมาเก้าเก้าเบิ้ลเนาะจ้าอ่ะเข่าเด่นเก้าวิ่งลูดเก้าค่ะพี่น้อง เอฟ ซี จ้าสำหรับ วี ไอ พี บนนี่เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าก็อยู่หลักร้อยหลักสิบเนาะจ้าโอ้โหอันนี้คือครบสามตัวบนเนาะจ้าเด่นเก้าวิ่งลูดเก้าใส่กับเก้าหนึ่งเนาะจ้าเก้าเก้าหนึ่งโอ้โหสามตัวโตดบน วี ไอ พี จ้าอ่ะสำหรับบนเข่าวิ่งลูดไปซ้ายวิ่งซ้ายลูดของเฮาเต็มเต็มเก้าเก้าล่างออกหนึ่งเก้าอ่าหนึ่งเก้าจับคู่เข้าไปที่เก้าหนึ่งโอ้โห วี ไอ พี สุดปังซ้ายวิ่งซ้ายลูดของเฮาเด้งบนล่างเนาะจ้าเด่นเก้าวิ่งลูดเก้าของเฮาเด้งจ้าอ่าผลสรุปสูตรแยกน้อยของวันที่สิบหกสามน้อยมือนี้ก็ตามนี้เลยจ้าอ่ามือนี้แนวทางของเฮาก็ถือว่าปังเนาะจ้าสำหรับสูตรแยกน้อยเนาะมากันได้แบบต่อเนื่องมือนี้เข้าซองน้อยจะปกติแล้วก็ วี ไอ พี อ่าตามกันต่อลุ้นกันต่อกับสูตรแยกน้อยของวันที่สิบเจ็ดจ้ามื้อนี้แนวทางของเฮาสิ ปังหรือบ่สิมาให้ตามสูตรหรือบ่ล่อรุ่นไปด้วยกันจ้าอ่าเบิ่งไว้เป็นแนวทางจ้าถ้ามักถ้าชอบปล่อยตามบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้นอกจากตัวเลขทุกตัวมีเข้ามีหลุด ผิดพลาดประการใดแอดจอยต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี ไว้ด้วยละกันจ้าขอย้ำว่าเป็นเพียงแค่แนวทางเด้อค่ะเด้อถ้าบ่มักบ่ชอบอันนี้คือปล่อยผ่านได้จ้าคือบ่มีการบังคับกันแต่อย่างใดเนาะจ้า น้อยพิเศษมื้อนี้เด่นอยู่ที่ เก้าหนึ่ง วิ่งรูดจ้า อ่าห้าน้อยแต่ละน้อยแอดจอยให้เด่นสองตัวจ้าจับคู่เด่นละสี่คู่จ้าอ่าห้าน้อยออกเป็นรอบๆเด้อค่ะเด้อพี่น้อง เอฟ ซี จ้าตามนี้เด้อจ้าเด้อ เด่นเก้าวิ่งรูดเก้าจับคู่ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เด่นหนึ่งวิ่งรูดหนึ่งมีหนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก สำหรับรอบปกติจ้าเจ็ดสองวิ่งรูดจ้า โอ้โหเจ็ดกับสองเขียนผิดเนาะจ้า ปกติเจ็ดสองวิ่งรูดจ้าจับคู่เจ็ดมีเจ็ดเก้า เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เด่นสองวิ่งรูดสองจับคู่สองสี่ สองห้า สองหก สองเจ็ดจ้า สำหรับรอบสุดท้าย วี พี จะศูนย์เก้าวิ่งรูดจ้ามื้อนี้เก้าชนอีกจ้า ศูนย์มีศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง ตามด้วยเก้าสาม เดี๋ยวมาเบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันก่อนจ้าว่ามักว่าชอบตัวเดียวกันตัวคือกันหรือบ่เนาะจ้า วี ไอ พี แอดจอยโคเน้นอยู่ที่เก้าสาม ศูนย์สอง สองสี่ ตามด้วยเจ็ดสาม หนึ่งห้า ตามด้วยเก้าสองจ้ารอบพิเศษ สำหรับแนวทางฮานอยของวันที่สิบเจ็ดสูตรแยกน้อยมื้อนี้ตามนี้เลยจ้ามักตัวใดชอบตัวใดนำไปเป็นแนวทางได้จ้าบ่มักบ่ชอบคือปล่อยผ่านได้เนาะจ้าอ่ามื้อนี้ก็ขอให้มาตัวเน้นขอให้มาตัวจอละกันจ้าขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เขามาติดตามรับชมแนวทางโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าอ่ามักสูตรใดก็ตามสูตรนั่นเนาะจ้าบ่จำเป็นต้องไปตามถูกสูตรถูกตัวเด้อจ้าเด้อขอบคุณทุกการรับชมจ้าขอบคุณทุกการติดตามเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้า